แทนสวัสดีค่ะพบกับช่องจูน Channel นะจ๊ะพี่น้อง เบิงพี่น้องว่าอหย่างนี้ หม้อไฟทะเลเดือดนะจ๊ะ ตอนนี้ก็กำลังสิมี signature ของร้านเพิ่นนะจ๊ะส้มตำยำนัวนะจ๊ะ เพราะว่า ยั่วๆนะจ๊ะ มีเห็ดออริจิเนาะเห็ดออริจิแล้วก็พริกเผา
หมูสามชั้น
หมูสามชั้น อันนี้ ผู้จัดการคอยออลลี
สวัสดีค่ะ
่ ธิดาหมูป่าค่ะรางวัลที่หนึ่งนะคะของไทยเจริญนะจ๊ะพี่น้องเขาสิเด็กเขาสิเด็กกินมันสิฮอนตอนใดนี่หิวเด้หิวเด้หิวหิว
เพิ่มไฟที่ลาว่าให้เพิ่ม
จุดแล้ว
สิมาจุดหยังเขาใส่ไฟฟ้า
อันนี้ก็สิมีพริกเผากุ้งทะเลเดือดเพราะว่า
ของมาให้ครบด้วยนี่
ของยังบ่ครบขนาดของยัง
หอยเชลล์หอยหยังบ่ทัน
หอยเชลล์อีกนะจ๊ะ มันได้กินแบบว่าได้กินตะไคร้ใบมะกรูดเนาะได้กินตะไคร้ใบมะกรูดอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเนี่ยคนนี้เพราะว่าเพิ่นเป็นคนถ่ายคลิปให้มื้อนี้เพิ่นก็เลยว่า มาดามจูนอยากถ่ายคลิปนำเว้ยมันว่าสลันแน่นะพี่น้อง
เอามันกำลังเดือดคือหอมแท้ล่ะ
อุ้ยเบิ่งพริกเผากำลังออกแล้วอ่อน เริ่มเลยบ่
อย่าเพิ่งโคนอย่าเพิ่งโคนให้มันเดือดซะก่อน
โอ้ยอยากละเดียว
จักเอียง อยากโพดอยากโค ตอนนี้กำลังอันนี้ผู้จัดการคนสวย
ผู้จัดการนะจ๊ะบ่มีหยัง
เดือดมากๆก็สิเดือดนะสิพี่น้อง
บ่มีหยังเลี้ยงผู้จัดการมื้อนี้นั้นดีใจหลาย
ตบมือ
สองมือปรเมศเป็นคนเลี้ยง
เมื่อ เมื่อนี่มาดามจูนค่าแรงมาดามจูนเด้เลี้ยงเนี่ย
แล้วก็เราสามารถเปิดช่อง YouTube ได้แล้วนะจ๊ะ
เย้
อีกไม่กี่วันแล้วก็เข้าส่งอีเมลมาแล้วบอกว่า congratulation นะจ๊ะ คุณมาดามจูนนะจ๊ะ เย้
อ่ะขอเยี่ยมจริงๆหน่อย
เยี่ยมจริงๆนะจ๊ะพี่น้อง
เอากำลังเดือดแล้วกำลังเดือดแล้ว มันก็จะเป็นคนเลย
คนบอก
อื
พี่น้องวันนี้ล่ะ
ม
มื้อไหนวันนี้ได้กินกันเลยติดใจกันเลยมื้อนี้กันเลยแล้ว
จะเป็นเมนูของร้านหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
แมนจะเป็นจะเฮ็ดให้ขายเพราะว่ามันก็บ่ได้เตรียมของอีหยังยากเพราะว่าเขาก็ขายทะเลอยู่แล้วไงพี่น้องเพราะว่าก็ขายทะเลแล้วแต่พี่แต่ว่าเขาต้องเพิ่มเส้นมาม่า เส้นมาม่าแล้วก็สิเป็นพวกเห็ดนะคะพวกเห็ดนะคะแล้วก็ปูอัดนะคะพี่น้องปูอัดมา
ทำได้แตก
เอาผู้จัดการคนอื่นน้ำลายคือกึกอยู่
อยากค่ะ
อยากแล้วอยากพี่น้องเดี๋ยวขอลดไฟลงนิดนึงนะจ๊ะพี่น้อง ดาวไฟก่อน เป็น1,200 กินละเด้อออลลี่กินเลย กินเลยพี่น้อง มายั่วๆน้ำกันรอบดึก ผู้ใดเมามากกับซวงอันนี้ล่ะครับว่า เป็นตะซวงบ่
เอ้ยน้องบ้านไม่กินน้ำแน่น่ะ
กินเลยอ่อนกินเลย ฝากเพื่อนสาวนะไม่เด้อนี่พี่น้องผู้จัดการ
แซ่บพี่น้อง
เอามานำจูนก็จะเอาหลายไป
สิ่งที่ขาดไม่ได้นะจ๊ะ ใบมะกรูดพี่น้อง ขออนุญาตกินก่อนนะคะบอกว่าได้เดี๋ยวพี่น้องสิว่าอย่ากินไปน้ำบอกไปน้ำลาย
โอ้ยควันห่วยห่วย
มันสิเปื่อย ดูสิ signature ร้านเรานะจ๊ะเพิ่นว่าเพิ่นสิเริ่มขายอาทิตย์หน้ามั้ง ฝากร้านเพื่อนสาวด้วยนะจ๊ะส้มตำส้มตำยำนัว
เอาไฟลงแนวไฟลงแนวควัน
ส้มตำยำนัวนะครับพี่น้องแล้วก็สิมี
เพิ่มอะไรนะ
เพิ่มหม้อไฟ
หม้อไฟทะเลเดือด
หม้อไฟทะเลเดือดพี่น้องมึงเด้อยั่วๆจ้า
เอาก็จะกินข้าวไงครับ เพราะห่อนลวกปากบ่ ฟินแห้งบ่
ทำยังไง เอออีเหลือ ผู้ใดอยากเฮ็ดกินเฮ็ดเด้อพี่น้องไปซื้อกุ้งมาไปซื้อปลาหมึกมา ข่าตะไคร้ สิ่งที่ขาดไม่ได้ที่มันเป็นสีแบบนี้เนี่ย พริกเผา นะจ๊ะแห้งใส่แห้งแสบไม่ต้องปรุง
แต่พริกเผาบ่คือพริกเผาทั่วไปเด้เป็นสูตรของร้าน
เป็นสูตรของร้านด้วยนะจ๊ะ
อันนี้มันก็สีเดือด
อันนี้ก็สูตรของร้าน
คือแบบ สีก็สีเป็นต้มยำเนาะ
แมว แต่หมูนี่ หมูเนี่ยบางคนติดแต่เป็นหมูชิ้นแบบว่าชิ้นหมูที่แบบน้าก็ได้แต่อันนี้ ร้านเขาสิแต่เป็นเบคอนนะจ๊ะ เพราะว่าแล้วมันเกี่ยวไปนะ แล้วก็ เฮ็ดนี่คือกัน เฮ็ดนี่เฮ็ดออริจิ เฮ็ดออริจินะพี่น้อง
เพิ่งแนบปลาหมึกค่ะพี่น้อง
เมือง
ตอนแบบง่าย นี่ล่ะ
ยั่วๆจ้ะ
แซ่บๆค่ะ
ยั่วๆรอบดึกไข่ FC ของมาดามจูนนะจ๊ะขอบคุณเด้อที่เฮ็ดให้มาดามจูนมีซุมือนี่ค่ะว่ามี FC ทุกคนกับสิมมีมาดามจูนนะจ๊ะ นะคะ กินหอดไม่ดีนะเว้ย
บ่เฮ็ดคลิปกินบ่ต้อง <laughs> เอาสมน้ำหนักก็บอกว่ามันฮ้อนมันฮ้อน
เหงื่อกระแตกพี่น้องเอ้ย เบิ่ง หมูเนี่ยไปขามาเอง แต่มากที่สุด สิ่งที่ชอบที่สุดที่สุดวะสิ่งที่มากที่สุดพี่น้อง เครื่องบ่ใส่ก็ได้เครื่องพวกต้มยำนี่สำหรับจูนเด้อ มักเส้น กับอีหยังก่อนนี่ผักกะหล่ำบอก
กะหล่ำ
อืม
กะหล่ำกับเห็ด
เอากูก็อยากอยู่ด้วยสู
พี่น้องเบิ่งเด้อยั่วๆบ่กินกุ้งให้ผู้จัดการของมันมาดามจูนกิน แล้วมากินกุ้ง นะคะ
กุ้งตัวละ10หักค่าแรง
โอ้
โอ้
เศร้ากินดอกสัน
มันพี่น้องหนวดปลาหมึกกันเด้อร้านเพิ่นเด้อ
เออ
เมื่อนี่แบบ
สะอาดสดทุก
มาดามจูนใจดีได้ผู้จัดการเพราะว่าผู้ FC อยากเห็นนั่นผู้จัดการก็เลยโอเคแบบ
FC คอมเมนต์บอกว่าอยากเห็นผู้จัดการของมาดามจูนก็คือผู้นี้ล่ะค่ะเป็น
เออ
ขอบคุณค่ะ
หมู ฮัก เพิ่นเป็นรุ่นน้อง
เป็นน้อง
แต่ก็เป็นหมูฮักที่เคยอยู่เคยอยากเคยกินมาน้ำกันแต่คือเพิ่นกลับมาอยู่บ้านก็เลยเปิดโอกาสให้เพิ่นนะคะพี่น้องดึงให้เพิ่นมาเฮ็ด
มาดามจูนก็เลยว่าค่าแรงมือเนี่ยก็เลยซื้อหมอไฟอยู่ร้านเลี้ยง
อ
ออนลืี
ม
เออ
จะยิ้มงามแท้
เอาก็คือว่าแล้วน่ะ
มึงเด้อพี่น้อง
ป้าด เทิงแสบเทิงเอาพี่น้องเอ้ย
น้ำหอม
พัดลมคือสิบ่มีข่อยหรอกเนาะ
อ๋อปีร้านอ่ะเนาะเปลืองไฟ
จ้า
อ๋อ
เปิดหนัก
อืม
เอากุ้งเนี่ยว่ากิน
อืม
เอา
ให้อ่อนกินซะ
ป้าดขอสิบ่เสียตัวละ10 บาทบ่แม่นบ่ได้ละลายโตแท้
โหที่มันเหลือนี่คือยัน
คิดฮอดนี่ลุยกับอันเมลี เดี๋ยวมือหน้าเตียนเพิ่นมา แต่เพิ่นว่าช่วงนี้เพิ่นยากเพราะว่าเพิ่นคุยงานเรื่องแข่งวอลเลย์อยู่ที่
อืม อ่ะ ฝ้าวกินมาดามจูนจะได้ไปล้างถ้วยเร็วๆโอเคเนาะ
อาจารย์ที่อ่ะ
แปดแล้ว
ไปทำไม่ได้11
โอ้ย กูปวด
เดี๋ยวสวัสดีก่อน อุ้ยมันเลยอีหลีปรเมศ
มันลวกลิ้น
มอแมน
เอาก็บ่คือว่ากูอยากนะบ่โซ
FC บอกว่า มาดามจุ๋มก็กินไปแต่แสบแถววะ มันกับแสบอีหลีพี่น้อง
บ่แซ่บปานใดเด้เนาะพุ่นน่ะ
ยิ่งมีข้าวเหนียวกับข้าวสวยตัดกันยิ่งอร่อยวันนั้นที่ปรเมศให้ได้กินพี่น้อง
อืม เลิศ
นะคะ บ่คิดบ่ฝันมามูสีกับข้าวแสบปานนี้พี่น้องทุกเทื่อเพิ่น
กูลืมใส่อย่างหนึ่งอยู่
เอ้า ลืมใส่
<laughs> กูลืมใส่น้ำตาล
อ๋อแต่อันกับพอดีเพราะมันหวานกับพริกเผาแล้ว
อืมแต่ก็อร่อยใช่
บ่
มันหวานกับพริกเผา แต่สิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่ขาดไม่ได้การทำอาหารอย่าลืมใส่ใจนะจ๊ะ ใส่ใจแล้วก็
บ่
ใส่ปากใส่หม้อ
มัน
นะครับพี่น้อง ขอสดอีกจะข้ามกันเด้อ แบบบ่ไหวแล้วพี่น้อง มันบ่ไหวอีหลี
น้ำซุปย่อย
เบิง น้ำซุปย่อยแบบแม่ลีเลยบ่คิดบ่ฝัน
อ่อนบ่ฮ้อนเดี๋ยวผมลงนั่นน่ะ
บอ
บ่เอาบ่
ผู้อื่นก็บ่ได้กิน
มีแขกรับเชิญมีแขกรับเชิญมา
ฮะ
มีแขกรับเชิญมา
ใครอ่ะ
เย่
อ๋อน้องมา
เออน้องมาแน่เออน้องมามาซิมแน่
มาซิมเร็วๆเร็วๆ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นร้านสาวนะจ๊ะร้านสาวแบบว่าร้านสาวแต่แท้เลยจากเบิ้งพี่น้องหนาคือกันบอหนาคือกันบอ เป็นหลานเป็นลูกของอัน เป็นลูกของอันลุงนะคะ
มันจะรู้
เอาก็จะพูดกันผู้เดียวกัน
หลานจะมีแต่กระเทยสดยั่วๆเออ
เนี่ย
มาครับสุดท้าย ห่อนจะสิอดเอา
แซ่บเนาะ ยั่วๆจ้า
แซ่บหลาย คุณนะปลาหมึกกับกุ้งก็มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมาเด้อ
นับเอาเลยกุ้งกับปลาหมึก <laughs> เอาอ่อนขึ้นหนักเออ
มันเป็นตัวละ10 บาทประมาณวันนี้เนาะ ค่าแรกมันนี่เบิร์ดแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมือนี้มาดามจูนเลี้ยงมาดามจูนเบาค่าแรง
มาดามจุดมีคนมากินอย่างขึ้นหนาเนียนแท้เขาจะถามฉัน
เอาอย่าพึ่งให้มันออกไปจักหน่อยก่อน
ว่าไม่แอน
อ๋อ
เขาจะ
ก็ว่า น้ำมาดามจูนเนียนใส่ขืนอีหลีพี่น้อง แบบมีน้ำมีนวลขืนเปล่งปลังขืน
ผิวมีออร่า
เออเพิ่นมีแบบว่า
ของดี
ตัวช่วยเพิ่นมีตัวช่วย
ของดีเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ใดมา
พอได้ละปอ
เออได้แล้วเพิ่นมีตัวช่วย
อ่ะเบิร์ดละพี่น้อง
ก็คือเดี๋ยวฝากไปเก็บของเนาะ
คลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลาย อยากมาโซ่อันนี้ให้พี่น้องมึงซื้อๆมันแซ่บอีหลีอยู่บ้านก็เฮ็ดกินได้นะคะ ใส่กระทะไฟฟ้านะคะ โอเคมันก็สิคล้ายๆว่าต้มยำนะเนาะ
แต่ว่าสูตรก็อาจจะบ่คือร้าน
มันก็สิบ่คือทั้งร้านเดี๋ยวฝากติดตามร้านเขานำเด้อก็คือส้มตำยำนัวเดี๋ยวจะเป็น signature ของร้านนะคะ เพื่อสิแบบว่าเด็กหน่อยนักเรียน confirm มาหลายว่าอยากจังซี่นะคะ โอเค เดี๋ยวมาดามจูนสิได้ไปเก็บของล้างขวดนะจ๊ะคลิปนี้เดี๋ยวสิลงให้คืนนี้เลยเดี๋ยว FC ทุกคนสิได้เห็นว่ามันยั่วขนาดไหน อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ รักน้อยๆแต่รักนานๆนะจ๊ะพี่น้องหักหลายแพงหลายด้วย FC ของมาดามจูนบอลวาย FC ของมาดามจูน FC ของนิลุยชาแนล FC ของเมลี่เทยฮามาแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ฝากเพื่อนสาวนำผู้จัดการออลลี่นะจ๊ะหมีป่าค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ อุ้ยปอมันแสบอีหลีแสบกว่ามือน่ะอีก
อร่อยมาก
Kick.